สวัสดีครับ ผมทนายปรีชาหยกทองวัฒนาครับผมจาก SPLALAW วันนี้ก็จะมาสอนหรือติวน้องๆที่กำลังจะเข้าสอบตัวทนายภาคปฏิบัตินะครับผมหรือใบใบอนุญาตว่าความ ซึ่งจะสอบกันอีกอาทิตย์กว่าๆที่จะถึงเนี่ยนะครับผมวันนี้มาสอนเทคนิคการร่างคำฟ้องคดีแพ่งง่ายๆนะครับผมผมจะมีตัวช่วยจำอยู่สี่ข้อให้จำเกี่ยวกับการร่างฟ้องคดีแพ่งนะครับผมมาดูกันก่อนนะครับผม ข้อแรกที่เราต้องจำเลยนะครับผมที่ต้องบรรยายในการฟ้องคดีแพ่งก็คือคู่ความนะครับผม เป็นส่วนแรกของคำฟ้องแพ่งก็คือคู่ความเนี่ยเราต้องบรรยายว่า โจทก์เป็นใครในคดีนะครับผมจำเลยเป็นใครในคดี ตรงนี้ต้องต้องไปไปลองดูแนวกันหน่อยเพราะว่าถ้าเป็นบุคคลธรรมดาไม่ได้มีสถานสถานะพิเศษอะไรเนี่ยไม่ต้องบรรยายตัวโจทก์นะครับผม หรือจำเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นบุคคลธรรมดาที่มีสถาสถานะพิเศษ เช่นมีชื่อเสียงหรือเป็นเจ้าของทรัพย์สินอะไรหรือเป็นเจ้าของสิทธิ์ทรัพย์สินทางบรรยายเงี้ยก็ต้องบรรยายไปว่าเราเป็นเจ้าของสิทธิ์อย่างไรนะครับผมส่วน ถ้าเป็นฟ้องนิติบุคคลหรือนิติบุคคลเป็นโจทก์เราต้องบรรยายสถาสถานะของนิติบุคคลด้วยว่าเป็นห้างหุ้นส่วนเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญห้างหุ้นส่วนจำกัดหรือบริษัทจำกัดหรือบริษัทมหาชนจำกัดตรงนี้ต้องบรรยายไปนะครับผมว่าคู่ความเป็นใครในส่วนแรกของคำฟ้องส่วนที่สองนะครับผม เป็นเรื่องของเหตุการณ์ ผมให้ ย่อเป็นเหตุการณ์ว่าวันจริงมันคือเรื่องที่เป็นข้อโต้แย้งสิทธิ์ที่จะนำมาฟ้องคดีก็คือข้อโต้แย้งที่ทำให้เกิด เหตุฟ้องคดีนั่นเองนะครับผมมันก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในการสอบเนี่ยตรงๆเลยเหตุการณ์ก็คือเหตุที่บรรยายไว้ในคำถามของก็คือโจทย์ที่ออกสอบมันจะมันจะบรรยายเหตุการณ์ไว้เราก็เขียนเหตุการณ์ไปเลยว่าเกิดอะไรขึ้นโต้แย้งสิทธิ์อย่างไรตรงนี้นะครับผมเอามาใช้เขียน เช่นถ้าเป็นเรื่องละเมิดรถชนอ่ะ ในกถูกในขอขับรถมาชนอย่างเงี้ยครับผมเหตุการณ์ก็คือบรรยายวันเวลาสถานที่เกิดเหตุซึ่งตรงนี้ก็จะไปเกี่ยวข้องกับเขตอำนาจศาลสถานที่เกิดเหตุตรงนี้เราต้องต้องรู้ไว้ด้วยต้องไปทบทวนไปทำความเข้าใจกันต่อนะครับผม ตัวช่วยที่สามนะครับผม เรื่องความเสียหาย เกิดเหตุการณ์ ขึ้นมาแล้วเนี่ยโจทก์ได้รับความเสียหายอย่างไรเราต้องบรรยายให้ศาลเห็นว่ามันเกิดความเสียหายอย่างไรเช่นรถชนเป็นเหตุให้ถ้าเกิดรถเสียหายก็รถยนต์เสียหายเสียค่าซ่อมเท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับผมหรือว่าถ้ามีคนได้รับบาดเจ็บ เสียค่ารักษาพยาบาลอะไรอย่างไรก็เป็นเรื่องความเสียหายบรรยายไปส่วนที่สี่ นะครับผม คำขอบังคับ คำขอบังคับเนี่ยก็คือเอ่อมันจะแยกออกมาจากคำขอท้ายฟ้องนะครับผมแต่ว่าเราบรรยายได้ ตอนส่วนท้ายของคำฟ้องคดีแพ่งเนี่ยมันจะชัดเจนกว่านะครับผมเราก็บรรยายคำขอบังคับ เช่นให้จำเลยชดใช้เงินในในข้อหาที่ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุละเมิดแก่โจทก์เป็นเงินเท่าไหร่ หรือคำขอบังคับที่เป็นเรื่องของให้กระทำการหรืองดเว้นกระทำการหรือคำขออย่างอื่น อันนี้สำคัญมากก็คือดูที่คำถามหรือโจทย์ที่ทางสภาทนายเขาออกสอบนะครับผมเขาจะเขียนไว้ว่าตัวคู่ความที่ฟ้องโจทก์ที่ฟ้องเนี่ยจะขอหรือบังคับอะไร เราก็ไม่ต้องไปเถียงโจทก์นะครับ ตรงเนี้ย ผมจะยกตัวอย่างเรื่องของฟ้องคดีละเมิดแล้วกันง่ายๆก่อน ในกอเนี่ย ขับรถไปแล้วมีอยู่ๆมีรถ สมมติเป็นรถบรรทุกสิบล้อของในขอเนี่ยขับมาซึ่งสิบล้อเนี่ยเป็นของบริษัทคอควายแล้วกัน ซึ่งเป็นนายจ้างของขอไข่ในขอเนี่ยประมาทอาจจะเบรกไม่ทันมาชนท้ายรถในกออย่างเงี้ย อันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆเราก็บรรยายไปในกอเป็นเป็นบุคคลธรรมดาเป็นเจ้าของรถเราก็บรรยายในกอเป็นเจ้าของรถในขอเนี่ยขับรถยนต์ทะเบียนอะไรมานะครับผมในบริษัทคอเนี่ยมีสถานะคือเป็นเจ้าของรถยนต์และเป็นนายจ้างของในขอแต่เราต้องบรรยายสถานะของบริษัทคอก่อนว่าบริษัทคอเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องเป็นนิติบุคคลประเภทบริษัทจำกัด อย่างนี้เป็นต้นนี่ในส่วนแรกที่เป็นคู่ความนะครับผม เรื่องของ เหตุการณ์ลำดับที่สองก็เล่าไปเลยครับว่าเมื่อวันที่เท่าไหร่เกิดเหตุการณ์ที่ว่าเราขับรถมาบนถนนอะไรท้องที่อะไรเวลาเท่าไหร่ นะครับผมในขอขับรถมาชน อันนี้เป็นเรื่องของบรรยายดูที่โจทย์ดูที่ข้อสอบนะครับผมเกิดความเสียหายอย่างไรเราบรรยายไปคำขอบังคับก็คือชดใช้ค่าเสียหายอย่างนี้เป็นต้นครับผมฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ